ปฏิจจสมุปบาท ที่ตรัสระคนกับปัญจุปาทานขันธ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อาชีพต่ำที่สุดในบรรดาอาชีพทั้งหลายคือการขอทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลายคำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่า แกถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอทานเถอะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย กุลบุตรทั้งหลายเข้าถึงอาชีพนี้ เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์ ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวไปบวช ไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ ไม่ใช่เป็นคนหนีภัย ไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวช อีกอย่างหนึ่ง กุลบุตรนี้บวชแล้วโดยที่คิดเช่นนี้ว่า เราทั้งหลายเป็นผู้ถูกอย่างเอาแล้วโดยชาติชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย เป็นผู้อันความทุกข์อย่างเอาแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏแก่เราดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายแต่ว่ากุลบุตรผู้บวชแล้วอย่างนี้กลับเป็นผู้มากไปด้วยอภิชฌามีราคะแก่กล้าในกามทั้งหลาย มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย มีสติอันลืมหลงแล้วไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่นแล้ว มีจิตหมุนไปผิดแล้ว มีอินทรีย์อันตนไม่สำรวมแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนดุ้นฟืนจากเชิงตะกอนที่เผาศพ ยังมีไฟติดอยู่ทั้งสองข้าง ตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระย่อมใช้ประโยชน์เป็นไม้ในบ้านเรือนก็ไม่ได้ ย่อมใช้ประโยชน์เป็นไม้ในป่าก็ไม่ได้ข้อนี้ฉันใด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวบุคคลนี้ว่ามีอุปมาเช่นนั้น คือเป็นผู้เสื่อมจากโภคะแห่งคฤหัสถ์ด้วย ไม่ทำประโยชน์แห่งสมณะให้บริบูรณ์ด้วย ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อกุศลวิตกสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือกามวิตก คือความตริตรึกในทางกาม พยาปาทวิตก คือความตริตรึกในทางพยาบาท วิหิงสาวิตก คือความตริตรึกในทางทำผู้อื่นให้ลำบากโดยไม่เจตนา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอกุศลวิตกทั้งสามอย่างนี้ย่อมดับไปโดยไม่เหลือ เมื่อบุคคลมีจิตตั้งมั่นแล้วด้วยดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ หรือว่าเมื่อบุคคลเจริญอยู่ซึ่งสมาธิอันหานิมิตมิได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ประโยชน์เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อการเจริญสมาธิอันหานิมิตมิได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อนิมิตตสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นสมาธิมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ทิฏฐิทั้งหลายสองอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือภวทิฏฐิและวิภวทิฏฐิ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ในกรณีแห่งทิฏฐิทั้งสองอย่างนั้น อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมพิจารณาด้วยอาการอย่างนี้ว่า ในโลกนี้มีสิ่งใดๆบ้างไหมหนอ ที่เมื่อเรายึดถืออยู่เราจักเป็นผู้หาโทษมิได้ดังนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดๆเลย ที่เมื่อเรายึดถืออยู่เราจักเป็นผู้หาโทษมิได้ดังนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า เราเมื่อยึดถือก็ยึดถือซึ่งรูปนั่นเองซึ่งเวทนานั่นเอง ซึ่งสัญญานั่นเองซึ่งสังขารทั้งหลายนั่นเองซึ่งวิญญาณนั่นเอง เพราะความยึดถือของเรานั้นเป็นปัจจัยก็จะพึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยก็จะพึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายก็จะพึงมี ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้พึงมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อันมีอยู่ในภายในหรือภายนอกก็ดี หยาบหรือละเอียดก็ดี เลวหรือประณีตก็ดี อยู่ห่างไกลหรืออยู่ใกล้ก็ดี รูปทั้งหมดนั้นอันเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อันมีอยู่ในภายในหรือภายนอกก็ดี หยาบหรือละเอียดก็ดี เลวหรือประณีตก็ดี อยู่ห่างไกลหรืออยู่ใกล้ก็ดี เวทนาทั้งหมดนั้นอันเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อันมีอยู่ในภายในหรือภายนอกก็ดี หยาบหรือละเอียดก็ดี เลวหรือประณีตก็ดี อยู่ห่างไกลหรืออยู่ใกล้ก็ดี สัญญาทั้งหมดนั้นอันเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ สังขารทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อันมีอยู่ในภายในหรือภายนอกก็ดี หยาบหรือละเอียดก็ดี เลวหรือประณีตก็ดี อยู่ห่างไกลหรืออยู่ใกล้ก็ดี สังขารทั้งหมดนั้นอันเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อันมีอยู่ในภายในหรือภายนอกก็ดี หยาบหรือละเอียดก็ดี เลวหรือประณีตก็ดี อยู่ห่างไกลหรืออยู่ใกล้ก็ดี วิญญาณทั้งหมดนั้นอันเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปแม้ในเวทนา แม้ในสัญญาแม้ในสังขารทั้งหลายแม้ในวิญญาณ อริยสาวกนั้นเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะความคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อันเราอยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้แล หมวดที่สามจบ